สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะวิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเรื่องประโยคกันนะคะ และในส่วนวิชาคณิตศาสตร์อย่างที่คุณครูแจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า เราจะมีการทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ในการทำแบบทดสอบนะคะ คุณครูขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าครั้งแรกที่นักเรียนทำให้ทำด้วยตนเองนะคะ และเมื่อพอนักเรียนรู้คะแนนของตนเองนะคะ นักเรียนอาจจะทราบว่ามีผิดพลาดข้อไหนนะคะ ให้นักเรียนทบทวนแล้วก็ลองทำซ้ำใหม่ได้นะคะ ค่ะในช่วงนี้ค่ะ เราไปเรียนวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องประโยคนะคะ ประโยคนะคะก็คือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันแล้วพอเรียงแล้วนะคะต้องได้ใจความด้วยหรือว่าสื่อความคิดที่ชัดเจนด้วยนะคะ ประโยคก็จะประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงค่ะ ภาคประธานคือส่วนที่บอกให้รู้ว่าใครหรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการหรือเป็นเหตุการณ์ใดก็คือส่วนของประธานนั่นเองนะคะในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งคือภาคแสดงนะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่บอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนของกริยาแล้วก็กรรมค่ะในส่วนคำว่ากริยานะคะนักเรียนอาจจะอ่านว่ากริยาก็ได้หรือกริยาก็ได้นะคะส่วนภาคแสดงนี่จะมีอยู่สองส่วนนะคะ ต่อไปมาดูค่ะประโยคนะคะจะประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะภาคประธานอย่างที่คุณครูบอกนักเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะภาคประธานก็คือส่วนของประธานนั่นเองส่วนภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยส่วนของกริยาแล้วก็กรรมค่ะ โครงสร้างของประโยคนะคะจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะก็คือประโยคสองส่วนแล้วก็ประโยคสามส่วนเรามาดูในแต่ละแบบกันค่ะว่าแต่ละแบบเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากประโยคสองส่วนค่ะประโยคสองส่วนก็จะเป็นประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานแล้วก็กริยาเท่านั้นจะไม่มีกรรมนะคะประโยคทุกประโยคนะคะจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง เพียงแต่ประโยคสองส่วนเนี่ยในส่วนของภาคแสดงจะไม่มีส่วนของกรรมนะคะจะมีแค่กริยาค่ะ ตัวอย่างของประโยคสองส่วนนะคะ อย่างเช่น บรรทัดแรกนะคะ ประธานคือน้อง กริยาคือคำว่าเล่น เอามารวมกันเป็นประโยคก็คือน้องเล่นนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ประธานคือฉัน กริยาคือกิน นำมารวมกันก็กลายเป็นประโยคคือฉันกินนะคะ ประโยคสองส่วนจะไม่มีกรรมนะคะ ต่อไปมาดูประโยคสามส่วนกันบ้างค่ะ ประโยคทุกประโยคนะคะ อย่างที่คุณครูบอกจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ ประโยคสามส่วนนี้ก็จะมีครบเลยนะคะ ภาคประธานก็มีประธานแน่นอน ส่วนภาคแสดงก็จะมีกริยาแล้วก็กรรมด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างของประโยคสามส่วนค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ประธานคือน้อง กริยาคือคำว่าเล่น กรรมคือของเล่นนะ กรรมคือสิ่งที่ถูกกระทำ ผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองนะคะ รวมกันเป็นประโยคก็คือน้องเล่นของเล่นค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ ประธานคือฉัน กริยาคือกิน กรรมคือขนม เราก็แต่งประโยคได้ว่าฉันกินขนมนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่สอง และแบบฝึกหัดที่สามนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนว่าการแต่งประโยคให้ได้ใจความที่มันสมบูรณ์กว่านี้ เราจะต้องทำอย่างไร และมันจะมีส่วนประกอบแต่ละแต่ละส่วนเนี่ยต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ